เป็นสั้นเดียว ถ้าขึ้นมาเทิงก็เป็นสั้นเดียว มาใต้เป็นสองสั้น
ข้างล่างมันต้องมีอันจังเฮ็ดช่องระบายอากาศอยู่ เฮ็ดชั้นใต้ดินอยู่มั้ง
เก็บของนั่นแหละ เก็บของ
ครับ ครั้งหนึ่งเราเคยมา เช็คอิน ตั้งแต่บ่ทันแล้วนะครับ โอ้ไปกลับรถได้จ้ะ ทางนี้น่าจะไป สิคิริน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่เอ็น พาเลาะครับ เมื่อนี้พาเลาะมาสุไหงโกลกนะครับ บิ๊กซี มาส่งของบิ๊กซีสุไหงโกลกนะครับ ลงของลงสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กลับได้ เที่ยงพอดีครับ เมื่อวานออกมา8 โมงเช้านะครับ6 ทุ่มมื้ออื่น อย่างซ่าถึงนะครับ รถเปล่า กับรถหนักก็แล่นซ้ำกันนะครับ บ่เกิน70แต่รถเปล่าอาจสิจอดดูว่ารถหนัก ปองเขาปองออกก็สิมีซุ่มมีด่าน ความมั่นคงครับ เจ้าหน้าที่ก็ ยืนทำงานอย่างแข็งขัน ถ้าตรงออกไปก็สิไปตลาดนะครับแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็สิเป็นเลี่ยงออกไปนะครับ เลี่ยงเมือง ตรงไปนี่ก็สิผ่านหน้าสถานีรถไฟนะครับ รถขึ้นมาทางนี้หลายเนาะแล่นมา
นี่มัน กลับรถ
ถนนหมายเลข4ตรงไปว่าซั่น น่าสิมาจากทางละแงะนะทางนี้ ทางละแงะที่ ตาดุนมาเปิดเส้นทางนะ ที่ว่าแล่นทางเล่นสวนนั่น ชาวบ้านยื่นเลี้ยวเห็นรถใหญ่ว่าซั่นว่า โอ้ระวังเด้อครับ อย่าเอารถอย่าเอาอันห่มรถใหญ่เป็น เกาะกำบังเลย จอดข้างๆแบบนี้อันตรายนะครับรถใหญ่เลี้ยวบ่เห็นครับ หมดไปแล้วครับ
ไฟแดง
สายจวด ก็ขึ้นนะครับ
ไปเลยแม่
ประชาชนหลายนะครับ รัดเข็มขัดก่อนครับ
รถใหญ่ขยับพวกลงปุ๊บใส่ล้อ เจ้าจิตแถวขวา
รถส่งน้ำครับผู้ชายขายน้ำ ตลาดสองข้างทางกับบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ ว่าน่าสิใหญ่นะครับเป็นเมืองหน้าด่านนะครับ เบิ่งแล้วสิเจริญเศรษฐกิจสิดีกว่า ตัวจังหวัดนาราเองเนาะ นี่สถานีขนส่งครับบขส. เสื้อผ้ามือสองเป็นกระสอบเป็นกระสอบครับ
เรียก
ผังเมืองดีครับถนนกลางเมือง6เลน สำนักงานที่ดินจังหวัดนราธิวาสสาขา สุไหงโกลก แถวครับ ตอนนี้ก็แดดแห้งนะครับ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มครับ ไฟแดงอยากหลายแน่นะครับ ไฟแดงไฟเขียว นะครับจอดรถ ศูนย์ป้องกันสาธารณภัย ดับเพลิงนะครับ ผู้ใดบ่เคยมาเบิ่งคลิปนี้ก็สิเป็นข่าวๆไว้ดอกนะครับ เช็คอิน มันก็ปิดกลางเว้นขายกลางคืนว่า ร้านอาหาร นะครับสถานีรถไฟนะครับ
แต่สมัยเขาบอก
สถานีรถไฟสุไหงโกลกปุ่นอู้คนหลายคัก
คนหลาย
มาแต่มาเล่นะมาสงสัยขามด่านเนาะ ผมก็บ่เคยเที่ยวบ่เทื่อกับมีแต่ผ่านซื่อ น่าสิรถไฟคือจัง หาดใหญ่จังซี่ล่ะมั้ง หรือมาเล มีอยู่หน้ามาเลสุไหงเนาะ มาเลนะครับ
สวยโคตร
แต่ว่าไปฮ่องกงบ่มีแล้วเพิ่นว่า ผู้เพิ่นอยู่ฮ่องกงเพิ่นว่ารถ ทัวร์รถแตะกอนมีอยู่ นะครับสถานีรถไฟครับ สวน สาธารณะสถานีรถไฟนะครับ ลมลื่นนี่นะครับ โรงแรมนะครับ หาดาวคุณว่าเนี่ยหรือ10รถมาเลย ขี่จีดาเขาแต่ พวงมาลัยซ้ายหรือขวาวะ ต้องไว้นี่ก็สิไปด่านครับเนี่ยไปด่าน สุไหงนะครับ ล้อหาบ่ แม่นบ่แม่นล้อหาบ่ เสาวรี การรถไฟ โอ้ระวังเด้อยาย พ่อใหญ่เอ่นมาส่งของก็เลยได้มาเลาะนะครับถ้าบ่ได้ส่งของบิ๊กซีก็ บ่เห็น หม่องไหนเป็นหม่องใดดอกครับ บิ๊กซีอยู่หม่องใดไปหม่องหัน
ผ่านด่านก็มีเนาะ
ข้ามด่านไปเลยว่าครับ นะครับด่านอยู่ข้างหน้านะครับด่านสุไหงครับไปมาเล
ต่อพูดเนาะ ข้ามเมือง
โอ้คนหลายเลยรถ เศรษฐกิจดีว่า ผมก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าบ่เลี้ยวซ้ายก็ไปมาเลพุ่นแหละ เลี้ยวซ้ายกลับบ้านนะครับ
ไฟมาขาดเรื่องเลยเนาะ
โอ้ เห็นแต่ว่าน้ำมันถือกันเบิ่ง เติมน้ำมันมาเลบ่ควันดำ โอ้ จินตลามาใกล้จ้ะ ทางออกเมื่อครับทางออกไปนราธิวาสครับ พวกเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นก็สิ้นบ้านเพิ่นแหล้วนะ เอาดนๆมาเทื่อก็เป็นตื่นๆอยู่ครับ
เต็ม
มีหยังกับ เสร็จสับภารกิจเรียบร้อยส่งของเรียบร้อยแล้วครับ นะครับมองถนนเส้นนี้ก็ต้องไปได้ครับไปบิ๊กซีนี่ออกไปนี่ สามารถจากนราธิวาสก็แล่นตรงเข้าไปเลยได้ครับ ปัตตานี นะครับเส้นนี้ก็ตรงไปได้นะครับแต่มาจากนราธิวาสแล่นตรงไปเลยนะครับไปบิ๊กซีไปชน สามแยกแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ ทางกลับบ้านครับ ถนนเอเชียนหมายเลข18นะครับหมาย ตากใบ33นราธิวาส63ปัตตานี162นะครับ เบิดแล้วบ้านครับ เดินทางแล้วครับ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับว่าสิไปโผล่อยู่ไสนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ อยู่ดีมีแห้งครับ สวัสดีครับ